เยาวชนจีนไม่พอใจ แผนดึงมืออาชีพต่างชาติผ่านวีซ่า K-Visa ท่ามกลางกระแสว่างงาน สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมว่า ท่ามกลางวิกฤตการว่างงานของเยาวชนจีนที่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ รัฐบาลจีนกลับเปิดตัว K-Visa ซึ่งเป็นวีซ่าประเภทใหม่ที่มุ่งดึงดูดมืออาชีพต่างชาติที่มีเชื้อสายจีนให้เข้ามาทำงานและก็ลงทุนในประเทศ โดยหวังว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและก็สร้างเครือข่ายชาวจีนโพ้นทะเลค่ะแต่ว่าแทนที่จะได้รับเสียงชื่นชมค่ะ นโยบายนี้กลับจุดกระแสความไม่พอใจในหมู่เยาวชนจีนที่กำลังดิ้นรนหางาน โดยเฉพาะในกลุ่มผู้จบใหม่ที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันสูง และโอกาสที่ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้อัตราการว่างงานในกลุ่มเยาวชนจีนอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปี แต่ระดับสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทำให้หลายคนรู้สึกว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญกับการสร้างงานภายในประเทศมากกว่าการดึงบุคลากรจากต่างชาติ แม้ว่าจะมีเชื้อสายจีนก็ตามค่ะ โดยตอนนี้นะคะในโลกออนไลน์ค่ะของจีนก็จะมี แฮชแท็ก K-Visa Backlash และ แฮชแท็ก Jobs for Youth พุ่งขึ้นเป็นเทรนด์ โดยมีการแชร์เรื่องราวของผู้ว่างงานจำนวนมาก พร้อมตั้งคำถามว่าทำไมคนจีนถึงต้องแข่งขันกับคนต่างชาติในประเทศของตัวเองด้วย นักวิเคราะห์ชี้ว่าแม้ว่า K-Visa เนี่ยจะมีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในการสร้างเครือข่ายระดับโลก แต่ว่าการเปิดตัวในช่วงที่คนรุ่นใหม่กำลังเผชิญกับความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ อาจจะส่งผลเสียต่อความเชื่อมั่นและก็ความรู้สึกเป็นเจ้าของของประชาชนค่ะ ด้านรัฐบาลจีนยังไม่ได้ออกแถลงการตอบโต้เสียงวิจารณ์โดยตรงค่ะ แต่ว่าสื่อของรัฐระบุว่า K-Visa นั้นเป็นส่วนหนึ่งของแผนการฟื้นฟูวัฒนธรรมจีน และการสร้างพันธมิตรระดับโลกผ่านสายสัมพันธ์ทางเชื้อสายค่ะ